วันนี้นะครับผมจะมาสอนหาเงินฟรีจากแอป TikTok นะครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้นะครับมีงานออนไลน์นะที่จะมาแนะนำอีกงานหนึ่งนะครับที่มาจากแอป TikTok นะครับ เป็นงานเกี่ยวกับการทำนายหน้า TikTok นะครับ ก็นะวิธีการทำนะครับ ก็เรานะต้องมีบัญชีของ TikTok ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราไปดาวน์โหลดแอป TikTok นะครับผ่าน Google Play Store นะครับให้เราพิมพ์คำว่า TikTok นะครับแบบนี้ทุกคนเนาะจากนั้นก็นับให้เราไปดาวน์โหลด แล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นให้เราเปิดแอป TikTok ได้เลยนะครับ แล้วก็นับให้เราไปสมัครสมาชิกนะด้วยการเปิดบัญชีของ TikTok นะครับ มันมีหลายบัญชีได้ในส่วนของ TikTok นะเมื่อเราเปิดบัญชีแล้วนะครับ เราไปสมัครนะ tiktok seller นะครับtiktok seller ไปที่ Google ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ให้พิมพ์คำว่า tiktok Shop นะมันจะมีลิงก์ของ seller-th.tiktok นะครับ หรือจะเอาอันนี้เลยก็ได้นะครับ กดเข้าไปเลยนะ จากนั้นให้เราทำการเชื่อมต่อบัญชีของเรานะครับ กับTikTok นะครับ ก็เป็นการเข้าสู่ระบบนะ นี่ทุกคนเนาะ ลงทะเบียนด้วยบัญชี TikTok นะครับ จากนั้นก็ล็อกอินนะครับเลือกล็อกอินนะด้วยบัญชีของ TikTok ของเราตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะ เมื่อเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วเราก็ทำตามเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ไปเปิดได้เลยนะ หรือถ้าใครอยากรู้แบบละเอียดนะ ไปค้นหาที่ YouTube นะครับ เกี่ยวกับการที่เรานั้นเกี่ยวกับการเปิดร้านกับ TikTok นะครับ หรือทำในหน้า TikTok เนาะจะมีในส่วนของคนที่สอนแบบละเอียดนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะมาอธิบายคร่าวๆว่าเราจะสอนเงินได้อย่างไร จะรับเงินได้อย่างไรนะครับผมนะ มาที่หน้าโปรไฟล์นะครับ แล้วก็เมื่อเราสมัครสมาชิกแล้วก็เชื่อมต่อกับบัญชีของ TikTok Seller แล้วก็ส่งคำขอแล้วก็ผ่านแล้วมันจะมีตะกร้าแบบนี้นะครับ ให้เรากดที่ตะกร้าเข้าไปนะครับ จากนั้นก็อันนี้คือสินค้าที่ผมมานำเข้ามาก็คือเป็นสินค้าที่ผม add เข้ามาในร้านของผมนะ ซึ่งไม่ใช่ของผมนะ เป็นสินค้าของร้านอื่นที่ผมเป็นนายหน้านะครับ ให้เราไปที่คำว่า TikTok Shop นะครับ จากนั้นนะครับอันนี้คือเราก็กดคำว่าอันนี้คือของผมนะก็กดไม่ใช่ก่อนเนาะให้เรากดคำว่าตลาดสินค้านะครับ และก็ ให้เราค้นหาสินค้านะครับ ก็ถ้าหากว่าเราอยากทำคลิปนะ ก็คือหลักการนะของการทำ TikTok Affiliate ก็คือว่าเราทำวิดีโอแล้วก็แนบลิงก์สินค้าที่เกี่ยวกับวิดีโอนั้นๆนะครับ ฉะนั้นนะผมแนะนำเลยให้เรามีสินค้าก่อนนะครับ โดยที่ว่าเราสามารถที่จะไปซื้อเลยก็ได้มาลองใช้ก่อนก็ได้ ว่ามันเป็นอย่างไรอะไรยังไง หรือถ้าเราอยากได้สินค้าฟรีก็คือไปเลือกที่ตัวอย่างฟรี จากนั้นก็นะระบบก็จะ random มาว่ามีสินค้าไหนบ้างที่เราสามารถที่จะขอมารีวิวได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผ้าปูโต๊ะกันน้ำและกันเปื้อนนะครับ ก็คืออันนี้นะราคาอยู่ที่ 22 บาท เราจะได้อยู่ที่3บาทจุด30 สตางค์นะ ถ้าหากว่ามีคนมาหยิบซื้อสินค้านี้ผ่านหน้าร้านของเราผ่านวิดีโอที่เราทำไว้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือว่าถ้าคุณอยากเอาสินค้าตรงนี้นะ คุณต้องทำการกด add to cart นะครับแล้วก็ระบบนะครับก็จะให้คุณนะครับไปอันนี้คือผม add เข้าในร้านแล้วนะครับ อันนี้คือสามารถที่จะขอตัวอย่างฟรีได้นะ แล้วก็ขอตัวอย่างฟรีนะครับ อันนี้น่าจะหมดแล้วหรือยังนะครับอันนี้น่าจะนี่ทุกคนนะขอตัวอย่างฟรี กดขอตัวอย่างฟรีแล้วก็นะ เขาว่ากฎของตัวอย่างฟรีคือ หลังจากที่คุณได้รับตัวอย่างฟรีแล้ว คุณต้องโพสต์วิดีโอหรือวิดีโอไลฟ์ที่มีลิงก์สินค้า คุณต้องตั้งค่าวิดีโอเป็นสาธารณะอย่างน้อย 3 วัน และแสดงลิงก์สินค้าไว้ในวิดีโอไลฟ์ของคุณเป็นอย่างน้อย 10 นาที ไม่เช่นนั้นโอกาสที่คุณจะได้ตัวอย่างฟรีในอนาคตจะลดลงนะ อันนี้คือเราต้องกดตกลงไปแล้วก็ต้องทำตามที่เขาบอกด้วยนะ พอเรากดตกลงไปนะระบบจะให้เรานั้นทำการ กรอกในส่วนข้อมูลที่อยู่ของเราชื่อนามสกุลที่อยู่ที่อยู่จะส่งสินค้ามาให้เราเนาะหลังจากที่เราได้รับสินค้าเราต้องเริ่มลุยทำคอนเทนต์และลงคลิปในช่องของเราของ TikTok นะ แล้วก็แนบในส่วนของลิงก์สินค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสินค้าที่ผมทำนะ ก็คือเป็นสินค้าเกี่ยวกับ พัดลมที่แขวนที่คอนะ ก็คือ เดี๋ยวผมหาแป๊บหนึ่งนี่ทุกคนเนาะ นี่นะมันจะมีตะกร้าทุกคนนี่ตรงนี้ทุกคนเนาะ ตะกร้าเมื่อกี้นะครับ ก็กดที่ตะกร้าปั๊บนะนี่ทุกคนสีเหลืองใช่ไหมกดปั๊บเลยนะ เมื่อมีคนซื้อผ่านผมนะผมก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นประมาณ30กว่าบาทนะจากการที่ผมนั้นรีวิวนะในส่วนของสินค้าชิ้นนี้นั่นเองนะครับผมนะอันนี้คือตัวอย่างนะครับของการทำ Affiliate กับตัว TikTok นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับลองมาทำตามดูนะครับก็มีสินค้าให้เราเลือกมากมายหลายรายการนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดนะในส่วนของสินค้าอื่นๆนะครับเราก็กดที่ตลาดสินค้านะครับ เราก็ไปหาสินค้าผมแนะนำนะครับให้เรา หาสินค้าที่มีค่าคอมมิชชั่นสูงๆ กดที่กรองแล้วก็ อันนี้ราคานะราคาผมไม่ตั้งนะผมจะตั้งที่อัตราค่านายหน้าประมาณมากกว่า 15% แล้วก็ขายสินค้าประมาณมากกว่า 1,000 ครั้งแล้ว 1,000 ชิ้นแล้ว แล้วก็คะแนนร้านต้องเป็น 4.5 นะครับ แล้วก็กดผลลัพธ์นะ จะมีสินค้ามากมายให้เรานำไปใส่ในร้านของเรา อย่างเช่นสินค้านี้ก็คือจะเป็นกรรไกรตัดกิ่งไม้นะครับแล้วก็กดนะมีการจำหน่ายไปแล้ว มีคนซื้อไปแล้ว 3,900 ชิ้น นะครับ แล้วก็กด add to cart นะครับ add to showcase ก็คือเขาจะไปแสดงที่หน้าร้านของเรานะครับ อันนี้คือเป็นที่ตั้งนะอันนี้ก่อนแล้วกันนะกรรไกรตัวนี้ราคา 179 บาท เราจะได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ 28 บาทเลยทีเดียวนะครับ ถ้าหากว่าเราทำวิดีโอเกี่ยวกับสวนเกี่ยวกับต้นไม้พวกนี้การตัดแต่งกิ่งไม้แล้วก็เราก็แนบเกี่ยวกับ เราก็แนบลิงก์กรรไกรตัวนี้ลงในวิดีโอนั้น ถ้ามีคนซื้อนะครับ สมมติว่ามีคนดูวิดีโอของเรานะครับ 10,000 คนนะ 10% ของ 10,000 คือเท่าไหร่ 10% ของ 10,000 ก็คือ 1,000 ใช่ไหมนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับผมนะแค่ 10%นะ 10,000 นะครับเมื่อกี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ ที่เราจะได้รับนะต่อ1ชิ้น 28.64 นะครับ 28.64 28.64 สมมตินะเราทำคอนเทนต์มีคนดู 10,000 วิวนะ และมีคนซื้อแค่ 1% ก็แล้วกันเนาะ 1% ของ 10,000 ก็คืออยู่ที่ 100 นะครับคูณด้วย 100 ทุกคน นี่คือ รายได้ที่เราจะได้รับอยู่ที่ประมาณ 2,864 บาทนะครับ แล้วถ้า 1,000 ละก็เติม0สิครับ 28.64 คูณด้วย 1,000 นี่คือรายได้ที่คุณจะได้รับถ้ามีคนซื้อ 1,000 ชิ้นผ่าน วิดีโอของคุณนะครับ ก็ 28,640 บาทเลยทีเดียวนะครับ คุณสามารถนำเงินส่วนนี้นำไปออมเงินไปลงทุนต่อ หรือไปซื้อต่อยอดธุรกิจของคุณได้เลยตรงนี้นะครับ สามารถที่จะถอนเงินตรงนี้ได้จริงถอนเข้าบัญชีของธนาคารโดยตรงเลยนะครับ และนี่ก็คือเป็นไอเดียหาเงินฟรี ไอเดียหาเงินออนไลน์ผ่านแอป TikTok นะครับ TikTok Affiliate นะครับ หรือในหน้า TikTok นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะที่สนใจนะครับ ลองไปศึกษาต่อในส่วนของช่อง YouTube นะ มีหลายๆช่องนะที่สอนรายละเอียดกว่าผมนะ อันนี้ผมแค่แนะนำไอเดียเฉยๆนะครับ ส่วนการทำแบบละเอียดคุณไปศึกษาลองไปศึกษาดูนะ มีคนสอนเยอะนะครับก็วิดีโอนี้นะครับก็แนะนำประมาณนี้ในส่งคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ จะเป็นงานเกี่ยวกับอะไรต่อ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ในส่วนช่อง Tech Anc ด้วยนะครับ ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Tech Anc นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ